สนับสนุนโดย King Power เข้าใจนักเดินทาง โทร 1631
钥匙管腰带，皮夹插后面口袋，黑光的眼睛有。
เพราะว่าที่นี่เป็นเขตชายแดนเวียดนามนะครับก็จะมีของขายจากคนเวียดนามด้วยนะฮะซึ่งที่นี่เขาก็จะพูดกันได้2ภาษาทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาเวียดนามรวมถึงใช้เงิน2สกุลเงินก็คือเงินจีนกับเงินเวียดนามครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเขาขายอะไรบ้าง ก็จะมีทั้งขนมเป็นของฝาก นี่อะไรอะทุเรียน ขนมชั้น ถั่วลิสงยาดมก็มีนะครับและนี่น่าสนใจมากตามผมมาตรงนี้ น้ำหอมนะครับโอ้โห ไม่รู้ของจริงหรือเปล่าเดี๋ยวถามเขาดีกว่านะฮะเอาอะไรดี这瓶多少20块ผมถามว่าขวดนี้เท่าไหร่เขาบอก20หยวนก็คือ100บาท ใช้วิจารณญาณกันเองครับว่าของจริงหรือเปล่าถามให้แล้วนะ 好谢谢นี่เห็นป้ายด้านหลังไหมครับจะเห็นว่าป้ายที่นี่นะครับก็จะมีทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาเวียดนามนะครับอย่างที่บอกว่าตรงนี้เป็นเขตชายแดนเวียดนามก็จะมีทั้งคนจีนแล้วก็คนเวียดนามเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราเดินช้อปปิ้งกันต่อดีกว่านะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีของขายเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะจะมีทั้งผลไม้มีของฝากต่างๆสนุกกันใช่ไหมครับสนใจแล้วสิผมจะบอกให้นะว่ามันมีสายการบินหนึ่งที่เป็นสายการบินเดียวด้วยนะครับที่สามารถบินมาลงทั้งหนานหนิงประเทศจีนแล้วก็ฮานอยประเทศเวียดนามนะครับแต่คุณจำไม่ได้ว่าสายการบินอะไรเดี๋ยวลองถามคนนี้ดีกว่าสายการบินอะไรครับทราบไหมฮะที่บอกไปตะกี้
แอร์เอเชียค่ะ
แอร์เอเชีย ถูกต้องนะครับแอร์เอเชียนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าบินมาสนุกสนานที่หนานหนิงเนี่ยก็สามารถไปสนุกสนานที่ฮานอยเวียดนามต่อหรือว่าลงฮานอยเวียดนามใช่ไหมแล้วก็เห็นน้ำตกฝั่งนั้นแล้วก็บินกลับมาดูน้ำตกฝั่งนี้อีกมุมมองหนึ่งได้ด้วยสุดยอดเลย
基因重组大变身，我决定插手你的人生。
ตอนนี้นะครับเฉียงอยู่ที่หลักเขตแดนเสาที่ 53 นะครับซึ่งเจ้าเสาเนี่ยสร้างในปี 1988 นะครับเป็นการแบ่งชายแดนระหว่างประเทศจีนแล้วก็ประเทศเวียดนามซึ่งข้างหลังนี้นะครับหมายความว่าข้างหลังนี้เป็นประเทศจีนทั้งหมดนะครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็นประเทศเวียดนามนะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดผ่อนผันในการทำการค้าจะเห็นว่ามีทั้งพ่อค้าแม่ค้าชาวเวียดนามนะครับทำการค้าขายมากมายครับผม ตอนนี้นะครับเฉียงมาถึงสถานีรถไฟหนานหนิงตงแล้วนะครับรถไฟความเร็วสูงครับผมซึ่งเมืองหนานหนิงนะครับจะมีสถานีรถไฟความเร็วสูง 2 ที่นั่นคือหนานหนิง Station นะครับแล้วก็หนานหนิงตง Station ก็คือที่นี่นั่นเองตงแปลว่าตะวันออกนะครับเมื่อเข้ามานะครับก็จะต้องตรวจสัมภาระผ่านเครื่องเอ็กซเรย์นะครับแล้วก็ใช้พาสปอร์ตเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับข้างในเนี่ยมีร้านค้าร้านอาหารแล้วก็ gift shop มากมายนะฮะ
听慢歌，很慢很慢的歌，听到心如刀割，是不是应该换一种节奏了？
การซื้อตั๋วรถไฟความเร็วสูงในประเทศจีนนะครับสำคัญมากๆคุณผู้ชมจะต้องใช้พาสปอร์ตในการซื้อนะครับเพราะว่าแม้แต่คนจีนเนี่ยก็ยังต้องใช้บัตรประชาชนเลยและวันที่เดินทางนะครับสำคัญยิ่งกว่าห้ามลืมพาสปอร์ตเด็ดขาดนะครับต้องเตรียมมาพร้อมกับตั๋วรถไฟไม่งั้นเข้าไม่ได้นะฮะและเมื่อซื้อมาแล้วเราก็จะได้ตั๋วใบนี้มาครับนี่เราก็จะมาเช็คกับจอสกรีนทางด้านหลังของผมนะครับเท่านี้ก็รู้แล้วว่าเราจะเดินทางยังไงนะครับทีนี้เรามาดูกันที่นี้ต่อเมื่อเรารู้หมายเลขชานชาลาต่างๆแล้วตรงนี้นะครับก็จะบอกต้นทางกับปลายทางนะครับคือหนานหนิงตงไปสู่กุ้ยหลินวันเวลานะครับหมายเลขขบวนของเฉียงก็คือ3แล้วก็หมายเลขที่นั่งก็คือ 3D นะฮะราคา108หยวนนะครับแล้วก็จะมีชื่อกับหมายเลขพาสปอร์ตของเรา ง่ายใช่ไหมฮะทีนี้เราก็พร้อมเดินทางกันแล้วเพราะฉะนั้นเราไปขึ้นรถไฟขบวนความเร็วสูงกันเลย
反正都是坏了。
รัฐบาลจีนเลือกการพัฒนาประเทศแบบก้าวกระโดดโดยเลือกใช้รถไฟความเร็วสูงเป็นเครื่องมือหลักในการพัฒนาเมืองสำคัญในประเทศ ข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อก็คือ รูปแบบรถไฟความเร็วสูงของจีนเพิ่งจะเริ่มมีมาแค่ 9 ปีเองครับ โดยเริ่มเปิดใช้ครั้งแรกในปี 2007 แต่ปีนี้เครือข่ายรถไฟความเร็วสูงในประเทศจีน ถือเป็นเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยความยาวทั้งสิ้นกว่า 11,000 กิโลเมตร เชื่อมต่อเมืองสำคัญในประเทศไว้ตั้งแต่ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ กวางเจา ซีอาน อู่ฮั่น และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงเมืองหนานหนิงกุ้ยหลินด้วยครับ โดยที่สำคัญในทุกวันนี้การก่อสร้างก็ยังไม่หยุด เหมือนกับเศรษฐกิจของจีนที่ดีวันดีคืน ดีขึ้นทุกวัน และดีขึ้นพร้อมๆกันในหลายๆเมืองด้วยครับ
Yeah.
และตอนนี้นะครับฉันก็เดินทางมาถึงเมืองกุ้ยหลินนะครับแล้วรู้สึกหิวข้าวมากก็เลยแวะมาทานร้านอาหารชื่อดังที่สุดร้านหนึ่งของเมืองกุ้ยหลินนะครับและแน่นอนเมนูพิเศษก็ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวถูกไหมฮะและความพิเศษเอกลักษณ์เฉพาะตัวของก๋วยเตี๋ยวที่เมืองกุ้ยหลินก็ต้องนี่เลยครับผมนี่ให้ทายว่าคืออะไร มันคือ ก้อนหินนั่นเองครับโหทำไมใส่ก้อนหินเป็นส่วนประกอบเพราะว่าก้อนหินนี้นะครับไม่ได้เป็นก้อนหินธรรมดาแต่ว่าเป็นก้อนหินที่นำมาจากแม่น้ำหลี่เจียงครับมีแร่ธาตุเยอะมากๆนะครับซึ่งเป็นประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมหาศาลครับผมหน้าตารสชาติของมันจะเป็นยังไงลองกันเลยดีกว่าครับ
玩的靠近我就先到。Everybody just move，跟着 my groove and just do what I do。跟着我摇摆，把所有烦恼甩一甩。
เราก็ลองกันแล้วนะครับทั้งก๋วยเตี๋ยวของเมืองหนานหนิงนะฮะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวของเมืองกุ้ยหลินนะครับผมต้องบอกว่าทั้งสองเมืองเนี่ยก็มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับใครที่มาเที่ยวทั้งสองเมืองนี้อย่าลืมครับที่จะสั่งก๋วยเตี๋ยวมาเที่ยวแล้วเนาะก็ต้องลองรสชาติของเมืองเขานะครับเราจะพบความแตกต่างที่ไม่เหมือนประเทศไทยมากๆพิสูจน์กันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องมาลองด้วยตัวของคุณเองครับผมเดี๋ยวขออนุญาตกินต่อแล้วกันหิวข้าวมากเลย
听着一边动前后
อย่าว่าแต่ประเทศจีนที่ว่าเที่ยวยังไงก็เที่ยวไม่หมดเลยครับ แค่มณฑลกวางซีอย่างเดียวก็เที่ยวกันไม่หวัดไม่ไหวแล้ว แต่เชื่อเหอะเที่ยวตามรายการ Boarding Pass นี่แหละเก็บครบแน่นอน แต่นี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ ตอนหน้ามีอะไรสวยๆให้ชมกันอีกเยอะเลย อย่าพลาดกันนะครับ
King Power นะครับคือคำตอบในเรื่องของฝากสำหรับทุกการเดินทางของคุณครับ รวมไปถึงเมื่อเดินทางกลับจากต่างประเทศนะครับยังไม่ได้ซื้อของติดไม้ติดมือไปฝากครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆนะครับ ที่ King Power นะครับได้คัดสรรของฝากไว้มากมายครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหอม เครื่องสำอาง หรือว่าขนมต่างๆครับไว้ที่อาคารผู้โดยสารขาเข้า เรียกได้ว่าเป็นจุดเก็บตกสำหรับคนที่ยังมีของฝากไม่ครบครับ ที่สำคัญนะครับราคาน้ำหอมเครื่องสำอางที่ King Power ถูกกว่าเฉลี่ยถึง 20%เมื่อเทียบกับราคาร้านค้าในประเทศครับ มั่นใจได้เลยนะครับว่าถูกใจผู้รับอย่างแน่นอนครับ King Power เข้าใจนักเดินทางโทร 1631
摇摆，当这个灵魂列车来。